นี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมกับผู้หัวโบราณน้องรุ่นของคุณและคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่มีคุย
คุณใจแฟนขอความรู้เรื่องแอมด้วยครับระหว่างแอมหลอดกับแอมธรรมดาโอ้โหยอดฮิตเลย
อืม คำถาม
เอางี้ผมอยากเขาเรียกว่าผมอยากรู้ common sense ของคนที่รู้น้อยที่สุดก็คือป๋าก็คือไม่ได้อยู่ในวงการ
อืม
ก็คืออยู่ในวงการนะแต่เป็นแค่เป็นตากล้องแต่ว่าไม่ได้เป็นช่างไม่ได้มีเพื่อนเล่นกีตาร์อะไรแบบรุนแรงนะแล้วก็ต่อไปก็เป็นอูอ่ะอูตอบคำถามเอ้ยป๋าตอบคำถามนี้ผมหน่อย
อืม อืม
ตอบด้วยความรู้ common sense ของเราอะ รู้แค่ไหนก็ตอบไปประมาณนั้น
อืม
ก็คือ ระหว่างแอมหลอดกับแอมธรรมดาเนี่ย ความมันต่างกันยังไงหรือมันยังไงมีคิดว่ามันเป็นยังไงอะแอมหลอดกับแอมธรรมดาเนี่ย
อืม
ขอความรู้เรื่องแอมหลอดกับธรรมดาจากคนที่ไม่รู้เรื่องแล้วก็ตอบแบบสวยๆดูอะอยากรู้ อืม
เออ
ใช่หรอกับไม่ใช่หรอ
เอาแบบนี้เลยนะ
คิดเพราะ
คือผมมองว่า แอมธรรมดามัน
ทรานซิสเตอร์ธรรมดาคือแอมทรานซิสเตอร์
ก็ผมว่ามันใช้งานมันน่าจะใช้งานได้ง่ายกว่า
อ่า
เพราะว่า
เปิดปุ๊บติดปั๊บ
แอมธรรมดาเนี่ยคือเท่าที่ดูนะก็คือก็แค่เสียบปลั๊กเสียบแจ็คเปิดสวิตช์
อืม อืม อืมอืม
จบ แต่ว่า แอมหลอดใช่ไหมแอมหลอดเท่าที่เห็นเบนซ์ใช้อะไรอย่างงี้นะก็
มันก็เสียบ มันก็เสียบ แจ็คเหมือนกันมันก็ติดเหมือนกัน
เสียบ
ไม่คือ
อืมอืม
อย่างพวกแอมหลอดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมมันก็จะมีในเรื่อง
อืม อืม
อุปกรณ์อย่างพวกหลอดอะไรอย่างงี้มาเพิ่มด้วยใช่ไหม
อ่าใช่ใช่ใช่
เออมันก็อาจจะต้องมา หาวิธีการเลือกใช้
หลอด
ด้วย
อืม ก็คือหมายถึงว่าถ้าแอมหลอดก็ต้องโมหลอดอีก
อืม
ใช่ไหมกำลังจะบอกงั้นใช่ไหม
อืม
แต่ถ้าแอมทรานซิสเตอร์ก็คือก็ซื้อมาแล้วก็
ไอ้เรื่องราคานี่ผมไม่รู้นะอันไหนถูกอันไหนแพงนะแต่ผมมองว่าคือถ้าเป็นแอมทั่วไปแอมธรรมดาอย่างเงี้ยผมว่ามันน่าจะใช้งานได้สะดวกกว่า
อ่า อืม อืม
อืม
ตาม
แต่มันจะอัปเกรดไม่ได้หรือเปล่าแบบถ้าแอมหลอดจะเปลี่ยนหลอดได้หรือเปล่า
อันนี้ไม่รู้อันนี้ไม่รู้เหมือนกัน
อืม แล้วแน่นอนใน common sense ของป๋าเนี่ยคือ แอมหลอดจะต้องเสียงดีกว่าแอมธรรมดาถูกป่ะ common sense หรือ common sense ปกติ
เออมัน ผมว่ามันคนละแนวขอใช้คำว่าคนละแนวได้ไหม
อืมถ้ามันมีภาษีที่ดีกว่าไหมภาษีแบบว่า เออน่าจะดีกว่านะสักหน่อยนึงอะไรเงี้ย
โอ้มันไม่รู้ดิผมก็ตอบไม่ได้เลยอันเนี้ย
อืม
ตอบไม่ได้เหมือนกันเพราะเอาเข้าจริงๆคือผม
อืม
ก็ได้แต่มองอ่ะเอาง่ายๆเลย
เอางี้เนี่ยอยากรู้เนี่ยมาเนี่ยเวลาเราลองเวลาเราเล่นแอม ทรานซิสเตอร์กับแอมหลอดเนี่ยฟังออกไหมว่าไหนหลอดเนี่ยที่วางอยู่เนี่ยไหนหลอดไม่หลอด รู้ไหมไหนหลอดบ้างเนี่ย
<laughs>
ไม่รู้ อ่ะก็คืออ่ะประมาณนี้อ่ะแล้วถ้าอู๋อ่ะ เล่นกีตาร์ขึ้นมาหน่อย
คือเรื่องแอมอะผมไม่ค่อยมีความรู้อยู่แล้ว
อืมอืม
แต่ผม <coughs> คำว่าแอมหลอดอะมันจะมีราศีกว่า เพราะว่าคนเขาจะแอมหลอดอันดับแรกคือพวกเป็นพวกวินเทจ
อืม อืม
เป็นแอมที่ราคาแพง
อืม
ชนชั้นสูงเขาใช้กัน
อืม
ส่วนทรานซิสเตอร์ก็เหมือนคนที่พกวิทยุไปตามนาคำว่าทรานซิสเตอร์นึกออกปะคือ มันดูกระจอกมันด้อยค่าคำว่าทรานซิสเตอร์นึกออกปะ
เออดูกระจอก <laughs> โอเคโอเค
โอ้กระจอกเลยเหรอ
แต่คือ ถามว่าผมเคยใช้ไหมแอมหลอดผมก็เคยมีไง
อืม
แต่คือเหมือนที่บอกว่า มันคนละสไตล์นะ
อืม
ความรู้สึกผมอะ ถ้าส่วนตัวผมอะเวลาใช้แอมหลอดอะ
อืม
มันจะได้ความอิ่ม แต่
อืม
เราก็ไม่รู้นะว่าเพราะว่าแอมที่ผมใช้ตอนเนี้ยตัวเล็ก
คนละไซส์ อืม
แต่แอมหลอดมันตัวใหญ่ใช่ปะไอ Super Reverb อะ
อืม อ่าอ่า
คือแต่พอยิ่งเปิดอะเสียงมันยิ่ง warm
อ่า
ยิ่ง warm มันมีการเปลี่ยนแปลงมันมีการ
อืม
พัฒนามันมีการ
มีชีวิตชีวา
จุดเริ่มต้นแล้วก็เริ่มชีวิตชีวาขึ้นแต่คำว่าทรานซิสเตอร์เปิดไงมันก็จะเป็นบล็อกนั้น
อืมอืม อืม
บล็อกนั้นแต่ถามว่าทำไมผมถึงเลือกมาใช้ทรานซิสเตอร์ด้วยว่า อันดับแรกผมไม่ใช่คนเล่น
อืม
ผมก็เลย ขายแอมหลอดไปแล้วก็กลับมาใช้ทรานซิสเตอร์อันเล็ก
อืม อืม
ด้วยลักษณะห้องด้วยอะไรเงี้ย
ใช่
แอมหลอดอ่ะมันต้องเปิดประมาณหนึ่ง
อืม
แต่ถามว่าแอมทรานซิสเตอร์ก็ต้องเปิดประมาณหนึ่งเหมือนกันแต่ก็เหมือนที่บอกว่า
อืม
มันใช้งานยากสำหรับเรานะ
อ่า
เวลาอ่ะผมซ่อมกีตาร์ผมแค่จะ test อ่ะ
เบายกขึ้นมาอะไรสะดวก
ต้องมานั่งกดเปิด standby อะไรเงี้ย
อ่า
กว่ามันจะร้อนอย่างเงี้ย
อ่า
ซึ่งบางทีผมต้องการเปิดแค่เสียบแจ็คว่าติดไม่ติดแค่นั้นเอง
เออ อืม
มันก็เลยแบบเฮ้ยมันไม่เหมาะกับเรา
อืม
แต่มันเหมาะกับคนเล่นแต่ถ้าเอาเรื่องเสียงนะ เรื่องเสียงผมก็ชอบหลอด ส่วนตัวผมนะชอบหลอด
อืม อืม
แต่ว่าถามว่าทรานซิสเตอร์มันห่วยไหมมันก็ไม่ได้ห่วยหรอก
อืม
เพราะว่าเหมือนที่บอกว่ามันความอิ่มอะไรอ่ะพอมันมีเอฟเฟกต์มันไปเพิ่มเอฟเฟกต์ได้อยู่แล้ว
อืม อ่าอ่าอืม
นึกออกว่าอยากให้เสียงมันมีความอิ่มของความเป็นหลอดอ่ะ
อืม
มันมี reverb มีอะไรพวกนี้มันทำให้มันอิ่มได้อยู่แล้วแหละ
อ่าเข้าใจอืม อืมอืม
ใช่แต่ก็ถ้าให้เลือกก็เลือกแอมหลอด
อืม
เพราะว่ามันดูแพง
คือมันแพง
ดูมันแพงดูมันมีราศี
อ่า อ่า
สมมุติตั้งคู่กันเนี่ยให้เลือกเนี่ย ต่อให้ราคาเท่ากันนะ
อืม
ก็แอมหลอด ถูกไหม
<laughs> เออ
แค่นั้นเองแต่เรื่องของเสียงมันแล้วแต่คนชอบ
เออ อืมอืม
แต่ผมมาเลือกเรื่องของการใช้งานมาก่อนไง
อืม
แค่นั้นเอง อืม
โอเคคือทีนี้ ผมก็จะบอกเหมือนที่เคยบอกอะไรจริงๆก็เคยพูดอะไอเรื่องเนี้ย
อืม อืม
แต่ว่ามันคือแอมเนี่ยคือมันเป็นเรื่องอะไรที่แบบ ผมค่อนข้างบ้ามาก
ใช่ใช่เบนบ้าแบบ
บ้ามากเพราะว่าแอมคือต้นทาง คือมันคือทุกอย่างของเสียงกีตาร์เรา ฉะนั้นถ้าแอมมันไม่เข้ากับกีตาร์เราก็จบกีตาร์นั้นจบ
อืม
แต่ว่าแน่นอนกีตาร์ก็มีผลนะคือคู่กัน
อืม
ทีนี้ ถ้าถามว่าแอมหลอดกันธรรมดาเนี่ย
อืม
แน่นอนว่าแอมหลอดมันต้องเสียงดีกว่าอยู่แล้วเพราะอะไรเพราะว่ามันแพงกว่า
อืม แพงกว่า
พอมันแพงกว่าปุ๊บ มันก็จะเอา budget นั้นน่ะมาเฉลี่ยใส่อะไหล่ที่ดีกว่าได้
อืมอืม
มีการ ทำ แม้กระทั่งทำตัว cabinet ของมันก็จะเป็นไม้
ดีกว่าวัสดุดีกว่า
มีดีกว่าตัวหุ้มทุกอย่างหรือดอกโดยเฉพาะดอกลำโพงก็ดีกว่าสายลำโพงชนิดที่ดีกว่าเพราะมัน
หนังพรีเมียมกว่าอืม อืม
budget มันเยอะไง
ใช่
ใช่ไหม10,000กับ 2,000 เงี้ย
อืม
มันห่างกัน แต่ถ้าถามว่าจริงๆเนี่ยถ้าพูดถึงว่าวงจรเป็นหลอดกับไม่หลอดเนี่ย
อืม
ข้อดีของหลอดก็คือมันสามารถที่จะเปลี่ยนได้
อืมเหมือนที่เบนซ์ test ให้ผมดูเปลี่ยนหลอด
มันจะเปลี่ยนหลอดได้แต่ข้อเสียของมันก็คือ มึงต้อง match นะ
อืมอืม
ถ้ามึงไม่ match ก็อาจจะไม่ต้องจำเป็นต้องหลอดก็ได้
อืม อืมอืม
อันนี้พูดถึงความหลอดกับไม่หลอดอย่างเดียวนะ
อืมอืม
เพราะว่าอย่างสมมติคุณก็ต้องรู้ว่า Fender Tweed เขาใช้อะไร
ใช้หลอดอะไร
มันก็ต้อง RCA ใช่ไหม Blackface มึงก็ต้อง
อืม
GE Sylvania
อืม
ถ้าเกิดไปใช้ Groove Tube Fender ปัจจุบันอุ้ยมีตา Fender อุ้ยหลอด Fender ไม่ใช่มันไม่ใช่มันเป็นหลอดรัสเซียอะไรก็ไม่รู้
มันไม่ match
มันไม่ match ฉะนั้น พอคนแบบอ่ะคุณกล้าดึงหลอดมาเปลี่ยนไหมล่ะ ไม่กล้าอ่ะพอไม่กล้าปุ๊บ
อ่ะ
คุณก็ไม่รู้หรอก
ใช่
คุณก็ไม่รู้หรอก
ไม่มีใครสู้ด็อกเตอร์ปอเราได้เลยนะ
หลอดฟู่
เรื่องเปลี่ยนหลอดเนี่ย
ใช่
หลอดฟูแพงด้วย
ฉะนั้นถ้าผมถามว่าแอมหลอดมันดีกว่าใช่มันดีกว่าแต่มันดีกว่าในแง่ของว่าพอมันมี
อืม อืม
budget ที่มันสูงกว่ามันก็ใส่ดอกลำโพงที่ดีได้ใส่อะไรที่ดีได้
อืม
ฉะนั้นถ้าถามว่า เอาง่ายๆถ้าพูดแบบควายๆเลย
อืม
แอมที่แพงกว่าก็มีแนวโน้มที่เสียงดีกว่า
ใช่
แนวโน้มที่เสียงดีกว่าแต่ไม่ได้หมายความว่าแอมนั้นจะเหมาะคุณนะไม่ใช่นะหมายถึงว่าถ้าแอมนั้นแพง กับแอมถูก แอมแพงมีแนวโน้มที่ดีกว่าแต่ว่าจะถูกกับคุณไหมมันคือลักษณะของแอมอีกต่างหาก อย่างเช่น Strat คุณก็ต้องเล่นที่มันมีดอกหลายดอก
อืมใช่
ถ้าคุณเล่นแอมใหญ่ก็ต้องเล่น Super Reverb หรือ Bassman นี่คือเป็นคู่บุญ
อืม
คือบุญแยกกันไม่ได้เลยมันแล้วต้องมีหรือคุณจะเล่น
บารมี
Marshall คุณก็ต้องมี4ดอก
อืม
เป็น Greenback 4ดอก JDM 45อะไรเงี้ย
อืม
มันถึงจะครบเครื่อง
อืม
แต่ว่าหลายคนที่คนเข้าใจตอนนี้คือแบบเฮ้ยขอ Marshall หลอด จบแล้วก็ไปซื้อแบบ D อะไร DS ไอ DSL รุ่นอะไรรุ่นนิ่มล่างๆที่ทำแบบใช้ดอกถูกๆใส่แล้วบอกเนี่ยมีหลอดแล้ว
อืม
เอ้ยไม่เสียงไม่ดีวะอะไรเงี้ยใช่ไหมมันก็จะมี
อืม
character อะไรซึ่งมันอยู่ที่คือเรื่องแอมเนี่ยถ้าเรามีข้อมูลอ่ะเหมือนที่ผมคุยเรื่องกีตาร์โปร่งเหมือนกัน
อืม
คือเราสามารถเปิดใน Google ได้ ว่าแบบสเปคเนี่ยคืออะไรสมมุติว่าเราชอบใครสักคนหนึ่งสมมุติว่าเราชอบ เราชอบแบบสมมติเราชอบ Jimmy Vaughan เงี้ย
อืม
เราก็ search ปุ๊บ Jimmy Vaughan amp หรือว่า Jimmy Vaughan gear อะไรก็ได้ เสร็จปุ๊บเฮ้ย
อืม
Bassman แน่นอนเบสพอคุณเห็น Fender Bassman ปุ๊บคุณไม่ต้องไปสนใจว่าจะซื้อนะ เพราะว่าคุณต้องถามตัวเองก่อนว่า
อืม
บ้านคุณเล่นดังได้ขนาดนั้นหรอ
อืม
จะ45 วัตต์เงี้ยถ้าไม่ได้เสร็จปุ๊บเฮ้ยผมจะทำยังไงอะ
อืม
ฉะนั้นผมก็หาแอมป์ที่ย่อส่วนที่มันหน้าตาคล้ายๆ อย่างเช่นมี4ดอกเหมือนกัน
อืม
คุณก็ไปซื้อ Roland 405 หรือว่าเป็น Roland รุ่นที่ไม่มี4ดอกเหมือนกันแต่เล็กลงเหลือ15 วัตต์จาก45 วัตต์เป็นเหลือ15 วัตต์ ลักษณะนี้ เหมือนกันจะชอบใครก็แล้วแต่จะชอบ Gary Moore ชอบอะไรก็แล้วแต่ไปดูมาเฮ้ย Marshall แบบนี้ สมมุติว่าผมไม่แน่ใจสมมติคนหนึ่งใช้ Marshall GTM 45 แล้วมีดอก4ดอกหลังปิดเป็น greenback ใช่ไหมเฮ้ยก็ไปดูดิอะไรที่มันเป็นรุ่นหลังปิด แล้วมี4ดอก เงี้ยที่มันเป็นออกล็อกหน่อยอย่างเช่นอย่างผมเคยซื้อก็เป็นพวกไอตัว Hiwatt เงี้ยที่มันเป็น cab แยกแล้วก็เป็น mini stack เงี้ย มันก็แค่20 วัตต์คุณก็สามารถที่ใช้20 วัตต์ได้ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่สำคัญที่สุดที่คนมองข้ามก็คือ เราทุกคนโอ้จะเข้าใจใช่ไหมว่าแอมป์หลอดจะเสียงดังกว่า แอมไม่นี่ถูกป่ะแอมทรานซิสเตอร์
ใช่
นั่นคือข้อเสียและข้อดี
อืม
เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าคือแอมเนี่ยวัตต์เนี่ยมันจะอิ่มคือเสียงเวลาดีดในหกปึ้งเนี่ยมันจะอิ่ม
อืม อืม
ได้แค่ไหนเนี่ยมันขึ้นอยู่กับวัตต์ หมายถึงว่าทำไมเขาถึงใช้ 45 วัตต์ เขาจะใช้แอมเล็กแล้วเขาใช้ไมค์จ่อก็ได้
อืมอืม
ถูกป่ะสบายด้วยจัดการง่าย แต่ทำไมเขาต้องใช้แอม 45 วัตต์เพื่อจะ break up หรือทำไมต้องใช้ super lead 100 วัตต์ เพราะว่าเขาต้องการ low
อืม
ที่มันเป็นแบบนั้นหรือเสียงทุ้มกลางแหลมที่เป็นลักษณะของอ่ะ45 วัตต์อันนั้น แต่พอมันเป็นทรานซิสเตอร์ปุ๊บเนี่ย คุณอาจจะเล่นแอมสักแค่ 25 วัตต์ คุณก็เล่นในบ้านได้แล้ว
อืมอืม
แต่ถ้าคุณเล่นแอมหลอด 25 วัตต์ คุณเล่นในบ้านไม่ได้
มันดังมาก
ดังมากใช่ ฉะนั้น แอมทรานซิสเตอร์ข้อดีของแอมทรานซิสเตอร์ก็คือ มันจะให้ความเป็นกี่วัตต์นั้นๆน่ะ ของคุณน่ะในขณะที่เสียงเบากว่า
อืมอืมอืม
อันนี้คือข้อดีของทรานซิสเตอร์
วัดมันถึงไวกว่า
ใช่
ถึงก่อน
ถึงไวกว่าโดยที่มันไม่ได้ดังมาก
อืมอืม
แต่ถ้าแอมหลอดเนี่ย แต่แน่นอนในทางกลับกันสมมติผมจะเล่นใน stage ผมจะยกเล่น stage เลย ผมอยากให้ 45 วัตต์ ผมต้องการแค่ 45 วัตต์ เพราะว่าอะไร เพราะว่า
อืม
ถ้าแม่งเป็น 100 วัตต์ 200 วัตต์เนี่ยเสียงมันจะแข็งเกิน
โอ้ต้องไปอย่างนี้บ้าง
คือเสียงมันจะแข็งเกิน คือเสี้ยนเนี่ย หัวโน้ตเนี่ยมันจะไม่แตก ดีดแรงๆแล้วมันจะไม่ฟืดฟืดแล้วมันจะไม่ล็อกไม่อะไรเงี้ย
อืม อืมอืม
พอเราไปใช้สมมุติว่า 200 วัตต์ เป็นแอมหลอด เสียงมันแข็ง แต่ผมต้องการให้มันเสียงมันนิ่มที่มันนุ่มนวลที่ 45 วัตต์ แต่ผมต้องการไปเล่นที่กว้างขึ้น ฉะนั้นแอมหลอด 45 วัตต์เลยตอบโจทย์บน stage หรือว่าระดับโปรกว่า
อืม
คือความดังได้ แล้วก็จำนวนวัตต์ได้ ลักษณะเนี้ย
อืม
มันจะเป็นลักษณะนี้ หรือพูดตรงๆพูดง่ายๆอีกอย่างคือถ้าคุณระดับโปรเนี่ย แอมป์หลอด <coughs> ถ้าคุณไม่โปรไม่ต้องใช้แอมป์หลอด
อืม
มันไม่ใช่ว่าคุณเก่งหรือไม่เก่งนะคำว่าโปรคือคุณไปเล่นบน stage นึกออกป่ะเพราะว่าแอมป์หลอดเนี่ยมันแบบ มันยิงให้คนแบบหัวโน้ตแบบชัดออกมามันฝ่าอากาศฝ่าคนดูฝ่าคือเขาดีไซน์มาแบบนั้น
อืม
แต่ถ้าเกิดคุณถ้าคุณใช้
ทรานซิสเตอร์
ทรานซิสเตอร์เนี่ย มันจะฝ่อแล้วเปิดนานๆเปิดเยอะเนี่ยแล้วมันจะฝ่อ
อืมอืมใช่อันนั้นจริง
มันยิ่งเปิดนานยิ่งฝ่อแต่หลอดเนี่ยยิ่งใช้หนักยิ่งเล่นหนักมันยิ่งอิ่ม
อืม ยังอิ่ม
ใช่ฉะนั้นหลอด
อันเนี้ยจริง
จะเหมาะกับ ที่มันเล่นจริงๆมากกว่า ใช่ ลักษณะนี้ รับชมจนจบนะครับผมถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็รบกวนช่วย donate ตามนี้ด้วยนะครับผมจะได้เป็น ทุนทรัพย์ในการทำคอนเทนต์แล้วก็ซื้ออุปกรณ์ต่างๆนะครับผมเราจะพัฒนาอยู่เรื่อยๆนะครับผมมากครับผมฝากแชร์ฝากไลค์ด้วยครับ